พามาดู Ford Everest รุ่นใหม่นี่ที่ มีมาโชว์ก็คือตัว Sport นะครับ แล้วก็ตัว Trend ตัว Sport สีชูโรงของเขาเลยก็คือสีน้ำเงินนี่แหละครับ สีน้ำเงินนี้จะมีเฉพาะรุ่นสปอร์ตเท่านั้นนะครับผมรุ่นอื่นจะไม่สามารถ add-on ได้นะครับผม แล้วก็คือจุดเด่นของตัวสปอร์ตเนี่ยก็จะได้ชุดล้อแม็กที่เป็นสีดำการตกแต่งแบบสีดำไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือว่าชุด ไฟตัดหมอกที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับผมตัดด้วยดำเงาอ่ะตัวกระจังหน้าเห็นไหมเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับเฉพาะตัวสปอร์ตที่จะมีเขียนโลโก้ Everest สีดำแบบนี้นะครับผมแล้วก็ชุดไฟหน้าจะไม่ใช่ แอล อี ดี Matrix นะครับผมจะไม่ใช่ Full แอล อี ดี น่าจะเป็นหลอดไส้ผมเห็นแบบแบบ <laughs> จะแตกต่างกับตัวไทเทเนียม ตัวกระจกมองข้างสีดำเงาแบบนี้ คันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับผม จะตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยแล้วเขียนว่าเทอร์โบ นี่ดูด้านข้าง จะเน้นความดุดันนะครับ ด้านล่างของตัวบันไดไม่ได้มีการ ตัดด้วย ลายโครเมียมอะไรมานะครับ มือจับประตูเป็นสีดำเงาแล้วก็จะไม่ได้ปั๊มนูน เห็นไหม จะไม่ได้ปั๊มนูนเหมือน ตัวไทเทเนียมนะครับ คือตัวไทเทเนียมมันจะมีแบบนูนๆออกมาอันนี้ก็จะเรียบไปเลยก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คือรายละเอียดพวกฟังก์ชันของตัวรถเนี่ยจะคล้ายๆกันต่างกันที่ชุดแต่งต่างกันที่ เครื่องยนต์ กรอบเฟรมกระจกนะครับก็เป็นสีดำตัดแบบนี้เลยข้างล่างจะเป็นยางนะถ้าเป็นตัวไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ อืม นี่เห็นไหมล้อแม็ก สีดำเงาแบบนี้ นะครับ อืม ค่อนข้างสวยนะ สีน้ำเงินนี่คือแบบมันเหมือนกับสีตัวที่เป็นมัสแตงอะครับ ตัวครบรอบห้าสิบ เป็นสีนี้เลยสีน้ำเงินนี้เลยนะครับ ด้านหลังโลโก้คำว่าสปอร์ต นี่ ก็จะเป็นสีดำด้วยซ้ำนะครับ อืม นี่ดูข้างหลัง ดุเลย <laughs> อืม ราวหลังคาข้างบนก็จะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับผมยกเว้นตัว อ่าเออไม่เหมือนกันทุกรุ่นสิเฉพาะตัวสปอร์ตกับตัวเทรนนะครับจะเป็นสีดำเงาแบบนี้ นี่เห็นไหมเป็นสีดำเงาแต่ถ้าเป็นตัว Everest ที่เป็นไทเทเนียมเห็นปะข้างบนจะเป็นสีโครเมียมอ่าใช่แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านในกัน ด้านในจะ ด้านในสีน้ำเงินก็จะเป็น หนังสีออกเทาดำแบบนี้นะครับ ลายก็จะเป็นลายออก เหมือนแบบโครเมียมกลัดนะ แล้วก็จะเป็นเส้นโครเมียมแบบนี้ อืม เดินด้ายสีดำนะครับ เบาะสีดำ แบบนี้เลย แล้วก็ปั๊มคำว่าสปอร์ตไว้นะครับผม อืม เบาะไฟฟ้าปรับ lumbar support มีทั้งซ้ายและขวาเนาะ แล้วก็ที่วางแก้วเอ่ยอะไรเอ่ยคือเหมือนกันทุกอย่างการดีไซน์เหมือนกันทุกอย่างนะครับ จะแตกต่างกันที่น่าจะเป็นจอกลางนะ ถ้าผมจำไม่ผิด จอกลาง อ่าไม่ใช่จอกลางสีจอเรือนไมล์นะครับผมตัวนี้น่าจะได้แปดนิ้วนะ เออ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมหรือว่าจอกลางเนี่ยแหละ จะได้แปดนิ้วเดี๋ยวเราไปดูตัวเทรนด์นะ แล้วก็ภายในนะครับตัวสปอร์ตเนี่ย คือมันจะเป็นออกแนว two-tone ครับ ข้างล่างจะเป็นสีดำเบาะเอยผนังเอยชุดประตูเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ คอนโซลจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมตัดด้วยลายโครเมียมแบบนี้นะครับ แต่พอเป็น มือจับเพื่อขึ้นรถนะครับผมหรือว่าพวกโครงหลังคาแผ่นหลังคาด้านบนเนี่ยจะเป็นสีออกขาวครีมนะฮะเหมือนงาช้างอะไรพวกนั้นเนาะ อืม แล้วก็ไม่ได้มี อ่าตัวที่หลังคาซันรูฟนะครับ ไม่มีมาให้ อืมไม่มี panoramic เนาะ อืม อ่ะเดี๋ยวดูผู้นั่งตอนสอง นี่นี่ เป็นไง นั่งสบายแน่นอนนะครับผม แล้วก็เบาะแถวสาม อืม ตัว Everest ใหม่เนี่ยเขาค่อนข้างชูโรงเรื่องการวางแก้ว เรื่องการเสียบชาร์จนะครับผม แล้วก็กระจกบานที่สามเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ครับผมทำให้ผู้นั่งตอนหลังไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเองอืมแล้วก็ด้านซ้ายตรงนู้นจะมีที่วางแก้วด้วยนะ การที่เราจะพับเบาะตอนสองนะครับผมให้เรามาดูตรงนี้เรามันจะมีสัญลักษณ์อยู่ครับ เห็นไหมให้เราพับลงอย่างนี้ปึ๊บ นี่เบาะพับแล้วนะครับ ก็จะเป็นสี่สิบฝั่งนี้หกสิบฝั่งนู้นนะครับ นี่แบบนี้เลย อืม แต่ว่า เบาะ โอ้ คือถ้าเรายกขึ้น อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าเรายกขึ้นประมาณนี้ ไม่ค่อยมีน้ำหนักครับ แต่พอ เหมือนถึงสลักเขาอ่ะ อันนี้ต้องใช้แรงดันพอสมควรนะ เนี่ยถึงจะเข้าไปนะครับผม คนที่ยกขึ้น อาจจะต้องใช้กำลังนิดนึง แล้วก็ถ้าเราแค่อยากจะพับเพื่อเปิดให้คนเข้ามาเนี่ย เราก็ดึงสลักตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่ ก็ขึ้นไปได้อะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันดันยากพอสมควรนะครับ อืม ดูฝาท้ายกัน อืม กล้องสามร้อยหกสิบองศาก็มีให้เหมือนกันเลยนะครับ นี่ แต่ตัวสปอร์ตนะครับ จะไม่ได้ฟังก์ชันการพับเบาะแบบไฟฟ้ามาไม่ได้นะครับ จะเป็นการพับเบาะแบบดึงสลักแบบนี้ นี่ เห็นไหม นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ การที่เราจะดึงเบาะขึ้นมา <laughs> เขาก็มีสายมาให้แบบนี้ เห็นไหม เนี่ย แล้วที่ผมบอกก็คือเป็นช่องสำหรับวาง iPad นะครับ แล้วก็วางแก้วน้ำ แล้วก็ตรงนู้นมีช่อง power outlet มาให้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีช่องวางแก้วน้ำนิดนึงมาให้ อืม นี่ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็มี power outlet มาให้ เนี่ยดึงขึ้นแบบนี้ ปึ๊บ นี่ เห็นไหม อืม